ด้วยความตั้งใจที่โอ้ยอยากมีลูกในวันนั้น พอมีลูกคนแรกก็มีเรื่องให้เครียด
มันเริ่มมีผลอะไรบางอย่างออกมาก่อนหน้านี้เริ่มมีแบบ ต้องทำใจเย็นๆนะครับต้องทำใจสบายสมมติคุณหมอนะ
โอ้โหถ้าเริ่มต้นประโยคนี้เนี่ยนะ
คุณหมอบอก
ใช่ลูกคุณอาจจะนะคะ ไม่ครบ ไม่สมบูรณ์คุณหมอบอกว่าแล้วเราค่อยมาคุยกันนะคะเมื่ออายุครรภ์ถึง ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราจะเอาเด็กไว้หรือไม่
อื
โอ้โหคำพูดแบบนี้พี่
ม
มันคิดเยอะอ่ะมันคิดเยอะคิดไปหมดจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของซึ่งตอนนั้นเขาตรวจได้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีอาการดาวไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นก็แปลว่าครบใช่ไหมแต่มันก็ยังมีความรู้สึกลุ้นอยู่อ่ะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่มันเครียดตั้งแต่
ค่ะค่ะค่ะ
ท้องแล้ว
คือมีสองคนนะคะ
มีสองคนครับพี่ใช่ครับผู้ชาย
ผู้ชายคนผู้หญิงคน
ห่างกับผู้หญิงเนี่ย7 ปีมันก็ดีเนาะมันก็เป็นพี่ที่ห่างแล้วดูแลน้องได้ในความรู้สึกเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ก็มีเรื่องให้เครียดอีก
ก็เครียดอีก ชีวิตจ๊อบมันคือการเดินทางครับพี่ตอนทำรายการสมุดโคจรนะครับพี่
ตอนนั้นก็คือเรามาเปิดเป็นบริษัทของเราเองละแล้วก็ทำรายการ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมันต้องเดินทางตลอดคือบ้านจ๊อบเป็นครอบครัวใหญ่ครับอยู่กันแบบมีคุณพ่อคุณแม่จ๊อบอยู่ด้วยแต่ทันทีที่เริ่มมีเคด้าขึ้นมาทุกคนก็จะหลงฉอเลาะของลูกสาว
หลงน้อง
ค่ะค่ะ
อ่ะ
อ่ะหลงเด็ก
ค่ะค่ะ
ไอโดก็จะรู้สึกแบบ มันเคยเป็นที่หนึ่งของบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยเรากลับมาเราเห็นพฤติกรรมลูกเราเปลี่ยนตอนนั้นเขาก็อยู่น่าจะประมาณสัก8 ขวบก็ถามเขาว่าประเด็นอะไรยังไงโดไม่รักน้องเหรอลูก คำพูดแรกที่เราได้ยินคือไม่รัก
อืม
เฮ้ยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่สิเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เราไม่ใช่สอนเขาอย่างเดียวพี่
ค่ะ
เราก็ต้องศึกษาเขาเหมือนกันว่าเขากำลังทำอะไรคิดอะไรเพราะอะไรจน
ค่ะ
โมเมนต์หนึ่งเขาปรับมาอยู่กันได้แล้วโชคดีตรงที่ว่าแต่ละคนน่ะเขาไม่ดื้อสำหรับจ๊อบ
คุณพ่อจะเป็นคนที่แบบจัดการกับลูกมากกว่าคุณแม่
ใช่ครับมีอะไรก็ตามเขาขัดแย้งกันใดๆ ผมจะอยู่มุมไหนของโลกก็แล้วแต่ เขาก็จะต้องโทรให้ผมมากลับโทรกลับมาเคลียร์
แผนกเคลียร์อีกแล้ว
แผนกเคลียร์ซึ่งจ๊อบอยู่กับลูกแบบเพื่อนเพื่อนจริงๆที่สามารถจะเล่าให้ฟังได้เลยว่าไปกับผู้หญิงคนนี้อะไรยังแล้วจ๊อบสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในวงปาร์ตี้ของเพื่อนๆเขาได้ที่บ้านมาที่บ้านเราต้องปรับตัวให้เข้ากับเขาให้ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าค่ะ แม้กระทั่งการเลือกเรียน ก็เป็นการเลือกเรียนที่คุณพ่อจะฟังเขาเสมอแม้ว่าในใจอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ตาม
ถูกต้องครับคิดแบบปวดหัวได้แหละครับคือเคนโดเนี่ย บอกกับเราว่าตั้งแต่มัธยมแล้วเขาจะเป็นหมอเท้าความไปนิดนึงตอนเขาเด็กๆเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะพาเขาไปเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการพระราชดำริทั้งหลายเราก็ค่อยๆสอนเขาไปเรื่อยๆเขาก็รู้สึกเขาอินเขาถามว่าพ่อบอกกับคนดูแต่พ่อไม่เห็นทำที่บ้านเราเลยออฟฟิศซื้อที่ไว้ประมาณเกือบ3 ไร่
ค่ะ
เราก็ค่อยๆทำเป็นแปลงผักมันเริ่มไปไกลถึงขนาดเลี้ยงม้าครับพี่ม้าขี่เพราะชอบขี่ม้า
เลี้ยงม้าด้วย ค่ะ อ่า
เอามูลของสัตว์ทั้งหลายมาเป็นหมักเป็นก๊าซขึ้นมาใช้ได้อยู่ประมาณ45 นาทีต่อวัน
ค่ะ
ลด
โอ้โหเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะ
จริงจังเลยเราทำน้ำยา EM เองเราฉีดยาฆ่าแมลงเองไอโดทำหมดเลยทุกอย่าง
ค่ะ
มันก็จึงมีโครงงานวิทยาศาสตร์เยอะ
ค่ะ
โรงเรียนก็เริ่มส่งไปแข่งระดับต่างประเทศแล้วมันก็ได้รางวัลมาโดมก็จะมี
ค่ะ
port ที่โดดเด่นก็เลยได้ในหลายๆที่ที่มันต้องการ พอเข้าไปได้แล้วก็สบายใจ
ค่ะ
วันหนึ่ง เรากลับบ้านมา เขาพูดกับเราว่า ถ้าโดจะพูดกับพ่อตรงๆพ่อจะฟังโดไหม
อ๋อ
ตอนนั้นในใจพี่รู้ไหมจะคิดว่าอะไร
คิดถึงอะไรคะ
ทำใครท้อง ทำใครท้องในใจคิดเรื่องนี้
ค่ะค่ะ
เพราะปกติเราอยู่กันเป็นเพื่อนพี่นึกออกปะแล้วอยู่ดีมาพูดอะไร
ค่ะค่ะค่ะ ก็ต้องเล่าได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว
ซีเรียสขนาดนี้โดไม่อยากเรียนหมอละ
ค่ะค่ะ ไม่อยากเป็นหมอแล้ว
ไม่อยากเป็นละทำไมล่ะลูก โดเริ่มรู้สึกคิดว่าโดไม่อยากเครียดตั้งแต่ day one ของการเรียน
ค่ะ
จนกระทั่งโดอายุ70กว่า โดต้องแบกความรับผิดชอบของคน โอ้โห เฮ้ยแล้วโดอยากเรียนอะไรอยากเรียนนิเทศจุฬาเฮ้ยโด จับเข่าคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยอาชีพพวกพ่อมันเหนื่อยมากนะลูก
นี่รุ่นพี่หมดเลยนะ
อาชีพพวกพ่อมันเหนื่อยมากนะเว้ยไปคิดให้ดีๆแยกย้ายกันไปหนึ่งอาทิตย์ย้อนกลับมาเจอกันปึ้งประเด็นเปิดมันเปิดดีมากคุณมันเปิดที่จะเป็นนักนิเทศศาสตร์มากมันพูดว่าได้ครับพ่อโดจะเป็นหมอ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ให้พ่อโดจะเรียนหมอให้พ่อ6 ปีแล้วหลังจากนั้นโดขอเป็นชีวิตโดละกัน
อื
โอ้โห
ม ประโยคนี้มันแบบว่า
สื่อสารแบบนี้มา
ค่ะ
แต่ใน
เป็นไง
ค่ะ
มุมนึงมันก็ได้ใจ
ล่ะพี่
ใช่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 
นะเข้าใจว่ามันได้ใจก่อนนะ
จงหยุดเลยไปยอมแล้วถ้าพูดประโยคนี้คุณเป็นอย่างที่คุณอยากเป็นคุณรับปากเราเรื่องได้ปะคุณต้องหยุดจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้เราได้ปะ
อ่าคุณพ่อยื่นข้อเสนอ
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมต้องบอกว่าโดฟังไว้เลยนะพ่อพิชชิ่งงานตลอดถ้าลูกคือที่หนึ่ง ลูกจะได้งานเขาก็รับปาก โอเคถ้ารับปากก็ไปตามนั้น